โดยชมรมสตรองจิตพอเพียงต้านทุจริตจังหวัดอุดรธานีได้มีการจัดการอบรมพัฒนาศักยภาพเครือข่ายภาคประชาชนต้านทุจริตของจังหวัดอุดรธานีครับ ที่ห้องประชุมโรงเรียนอนุบาลอุดรธานีนายไพบูลย์เหลืองอิงคสุดประธานชมรมเครือข่ายสตรองจิตพอเพียงต้านทุจริตจังหวัดอุดรธานีพร้อมคณะทำงานเพื่อจับตาเฝ้าระวังและแจ้งเบาะแสการทุจริตในพื้นที่จังหวัดอุดรธานีโดยมีสมาชิกชมรมที่สนับสนุนภารกิจของสำนักงานปปช.ในการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในพื้นที่เข้ารับการอบรม ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรธนกฤษ ธุริสุทธิ์อาจารย์มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีมาเป็นวิทยากรในการอบรมครั้งนี้เพื่อขยายผลการให้ความรู้ตามหลักสูตรต้านทุจริตแนวคิดโมเดลสตรองจิตพอเพียงต้านทุจริตการแยกแยะประโยชน์ส่วนบุคคลและประโยชน์ส่วนรวมและองค์ความรู้เกี่ยวกับกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการป้องกันและปราบปรามการทุจริตเพื่อส่งเสริมให้ประชาชนและชุมชนมีความตระหนักมีความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับปัญหาและภัยจากการทุจริตเพื่อให้เกิดการต่อต้านการทุจริตและประพฤติมิชอบอย่างกว้างขวาง
คอร์รัปชัน วันนี่คือสิงคโปร์นะ สิงคโปร์เนี่ยเป็นของที่ อุดรนะ เพราะทหารอากาศเขาเนี่ยมันรบกับมาเลเซียเนี่ย บินเข้าไปในพื้นที่มาเลเซียแล้วเจอต้นไม้ เห็นไหม
โอเคครับช็อตต่อไปครับ ช็อตต่อไป